แม้แต่รำก็ไม่มี
โอ้ตูดเป็นตูดเลยนะ <laughs> โอ้ผู้ชมครับ ดูวัวของคุณอานะครับ ดูท้ายมันสิครับอ๋อ
ถ้าสมัยที่มันมีราคาก็ น่าจะหลักสี่นะครับ
ผมว่าถึงแน่นอน เพราะวัวมันไม่ได้ขี้เหร่นะ
ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะถึงหลัก
ผิวพรรณดีมากเลยเนาะ
ครับ
ตูดแน่นทุกตัวเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือข้อดีของการสังเกต1 ปีเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ผิดเลยเนาะ
ที่ลองผิดลองถูกมา
โอ้โหผู้ชมครับ เห็นแล้วรู้สึกว่าภูมิใจแทนนะ เลี้ยงวัวได้
แต่ก่อนก็ปลูกหญ้าเนเปียอะไรเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แต่มัน ดูไปมันเหมือนกับ สู้ คนโบราณเขาก็ใช้แต่หญ้า พื้นบ้านของเรานี่หญ้าธรรมชาติของเรา
ครับผม
เล็มหญ้าเองมันจะอ้วนนะ สังเกตไหม เกี่ยวหญ้าผมเคยอยู่ในคอก ประมาณ5 เดือน
ครับผม
อยู่จนแฉะ มันไม่อ้วน นี่เนี่ยพวกนี้แหละมันไม่อ้วน
กินดีแค่ไหนก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วนวันละ2 รส
ก็ไม่ดีขึ้นเลย
อันนั้นแค่7 ตัวเองวันละ2 รส
ครับผม ทุกวันนี้แหละครับ
ทุกวันนี้มัน 8
8 ตัว
กับควายอีก2
1 รถ
1 รส
อ้วน
อ้วน
สาเหตุเพราะว่า
มัน เครียด มันแฉะเครียด
ครับ แล้วก็ไม่ได้เล็มหญ้าด้วย
ไม่ได้เล็มหญ้า
การที่เล็มหญ้านี่มันดีไงครับนะ
มันคือสัตว์ตาม ธรรมชาติของมันมันจะชอบเล็มหญ้านะ
ครับผม
ที่หญ้าสั้นๆมันชอบด้วยเหมือน
อันนี้คือหญ้าธรรมชาติเลยเนาะ
ครับหญ้าธรรมชาติขึ้นธรรมชาติ
ครับ เวลาที่วัวเป็นสัตว์เนี่ยคุณลุงนี่ ผสมยังไงติดง่ายยังเลยครับ ดูยังไงครับ
มันก็ดู รอบมันครับ บางตัวก็2 ครั้ง3 ครั้งเหมือนกันครับแต่บางตัวก็เราจับสัตว์ผิดไง
ครับผม
ถ้าจับสัตว์ถูกก็ครั้งเดียวก็ติด
อาการที่มันบ่งชี้ว่ามันเป็นสัตว์ดูยังไงครับ
มันจะร้อง
ร้อง
หรือน้ำมูก
น้ำเมือก
น้ำเมือกไหล
ครับผม
แล้วมันก็ร้องมันไล่ขึ้น
อ๋อ
หมู่กันนะ
ครับผม จากนั้นก็นับไปอีกกี่ชั่วโมงครับ หรือว่าผสมได้เลย
ก็ รอดูจนกว่ามันจะนิ่งนะ
นิ่งก็คือมันยืน
แล้วค่อยส่ง ถ้าผสมเทียมนะแต่ถ้าผสมแท้ก็เอาไปเลย
อ๋อ ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
ถ้าผสมเทียมก็ต้องให้ยืนนิ่งก่อน
ใช่
ถึงจะ
ให้มัน
ผสมได้
ใช่
อ๋อ ครับผม แล้วที่นี่ไม่ไล่ยุงไม่ไล่อะไรเลยครับ
ไม่ครับ
ไม่มียุงหรอครับ
มันก็มีอยู่ครับ แต่ผมไม่เคยไล่
อ๋อ
แต่ก่อนเปิดไฟไล่อยู่แต่นี่มันไปพลังแสงอาทิตย์เสียผมเลย
ครับผม ก็ไม่มีผลเสียอะไร
ไม่มีผลเสียครับ
อ๋อ ตอนเช้ามาเห็นมันนอนไหมหรือว่าไง
นอน บางตัวที่มันกินเหลือมันก็ลุกมากิน
อ๋อ เฮ้ยผมว่าดีนะ เพราะว่าหนึ่งแหละคอกเรามันน่าจะโล่งนะ
มันอากาศถ่ายเท
ใช่ครับ ผมหาแมลงวันไม่เจอสักตัวนะ
เอามัน ถ้ากินหัวอาหารแมงวันเยอะนะสังเกตไหม
อ๋ออย่างนั้นอีกเหรอครับ
ใช่
อืม
แมงวันเยอะ
ครับผม
กินหัวอาหาร
ถ้ามี
มันเหมือนจะกับหอมอะไรของมัน
อ๋อขี้หอมเนาะ <laughs> อ๋อถ้าหญ้ากับฟางนี่ก็อาจจะขี้เหม็นเนาะ
ใช่ ใช่
อาจจะไม่ค่อยอยากมาตอมเท่าไหร่เออมีส่วนนะคุณอานะมีส่วนมีส่วนครับ
ผมสังเกต ไปทุกคอกที่เขาเลี้ยงนะ ผมก็ไปดูเขาเลี้ยงพวกหัวอาหารพวกอะไรพวกไอ้หญ้าสับหญ้าอะไรเนี่ย
ครับผม
เอาเขามีเครื่องสับเครื่องอะไรแต่ผม ไม่ซีเรียสกับเครื่องสับ
ครับ
ก็เล่มอย่างนี้ครับ
ธรรมชาติเลยอืม
ธรรมชาติ
ผมว่าคุณอาคิดถูกแล้วที่ทำแบบนี้
ผมว่า
ที่ทำแบบธรรมชาตินะ
หญ้าสับไหนจะซื้อเครื่องอ่ะไหนจะ ถ้าใช้ไฟด้วยนะจะค่าไฟค่าอะไร ไอ้นี่ไปแค่น้ำมัน ไอ้ ถังนี่ผมตัดได้2 ครั้งเนี่ยน้ำมันเบนซิน
ถังหนึ่งประมาณกี่บาทครับ
ประมาณ
50
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง50 บาทอีก
นั่นแหละประมาณลิตรหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ลิตรหนึ่งก็40 บาท
ก็ประหยัดเหมือนกันเนาะ
ใช่
ครับผม
ก็เต็มคันรถแบบนี้มาเลย
ใช้เวลานานไหมครับ
โอ้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วครับ
โอ้แสดงว่าหญ้าสวยมากเลยนะ
<laughs> บางวันก็ตัดอยู่แถวนี้เลยครับ
อ๋อ
ก็เล็มๆเอาแถวนี้
ครับผม
ให้มันกิน
ครับผม
แบบถ้าพวกเขามีแต่สับแล้วก็หมักเอาไว้
ครับ ผมเคยไปสัมภาษณ์ลุงคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเอาแค่เราจะรดน้ำหญ้านี่ก็เสียเงินเยอะแล้ว
ใช่ ผมแต่ก่อนผมปลูกเหมือนกันแต่ผมปลูกแบบธรรมชาติไง
ยังไงเลยครับ
มันงอกมาผมก็ตัด ไม่งอกมา ก็ไว้งั้นเลยครับ
อ๋อ
ผมปลูกไอ้หญ้าเนเปียหญ้าอะไรเหมือนกันแต่ก่อน
คือถ้างอกมาก็ได้ตัด
ผมขนาดนี้ผมก็ตัดให้กินแต่ผมไม่ได้สับ
อ๋อไม่เน้นสับไม่เน้นลงทุนเนาะ
ไม่เน้นสับ ใช่ครับ
ครับผม โอ้เยี่ยมมากเลยนะผู้ชมครับ
ถ้าวัวอยู่ข้างในมันจะแฉะครับ
คือคอกวัว
มันขี้เยี่ยวขี้เยี่ยว
อ๋อแต่ว่าไม่ได้พักคอก
ใช่อันนี้กลางวันเราพักไง เหมือนกับพักในตัว
อ๋อ
คือเราเอาออกข้างนอกบางวันผมถ้าไม่ได้เอาออกไปผูกนู่นผูกแถวนี้
คือคอกวัวที่นี่มี ที่เด็ดก็คือได้พักคอก
ใช่
กลางวันไม่เคยอยู่คอกเลย
ถ้า ไม่เคย
อืม ถ้าไม่ผูกที่โล่งตรงนู้นก็จะผูกตรงนี้
ครับตรงนี้ครับ ที่ตัวเองมีตรงนู้นมีโคกหนึ่งครับ
ครับผม ก็คืออย่างน้อยคือให้ได้ออก
ครับอันให้ได้ออกทุกวันยิ่งดีเลย
อ๋อยิ่งดีเลย
ครับ
อืม
แต่ถ้าฝนห้ามออก
ยิ่งออกยิ่ง อ๋อฝนห้ามออก
ถ้าฝน ตอนเช้า ถ้าให้มันหยุดฝนก่อนค่อยออก
อ๋อครับผม แสดงว่ายิ่งออกก็ยิ่งอ้วน
ใช่
ประมาณนี้เนาะ
มันได้
อ่า
หญ้าเกี่ยวนะมันไม่อ้วนนะ
ทำไมเหรอครับคุณอา
ถ้ามันเล็มหญ้าเองมันจะอ้วนนะ สังเกตไหม
อ๋อ
เกี่ยวหญ้าผมเคยอยู่ในคอก ประมาณ5 เดือน
ครับผม
อยู่จนแฉะ มันไม่อ้วน นี่พวกนี้แหละมันไม่อ้วน
กินดีแค่ไหนก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วนวันละ2 รส
ก็ไม่ดีขึ้นเลย
อันนั้นแค่7 ตัวเองวันละ2 รส
ครับผมทุกวันนี้แหละครับ
ทุกวันนี้มัน 8
8 ตัว
กับควายอีก2
1รถ
1 รถ
อ้วน
อ้วน
สาเหตุเพราะว่า
มัน เครียด
อ๋อ
มันแฉะเครียด
ครับ แล้วก็ไม่ได้เล็มหญ้าด้วย
ไม่ได้เล็มหญ้า
การที่เล็มหญ้านี่มันดีไงคุณนะ
มันคือสัตว์ตาม ธรรมชาติของมันมันจะชอบเล็มหญ้านะ
ครับผม
ที่หญ้าสั้นๆมันชอบด้วยเหมือนกับพวกแกะพวกอะไรนี่แหละ
ครับผม ก็เล็มไปเรื่อยเนาะ
ครับเล็มไปเรื่อยมันก็อิ่มของธรรมชาติของมันมันกินขี้กินขี้ของมันน่ะ
ครับผม
มันได้ขับถ่ายมันสบายตัวมันไง ถ้าอยู่ในนี้มันก็เครียดมันอยู่ที่เดิม
อ๋อ ครับผม
ถ้าเลี้ยงเอาลูกนะ
ครับผมก็คือกินขี้กินขี้เพลินเนาะผมว่าเนาะ
ครับนั่นแหละมันกิน กินนอนกินนอนของมันอ่ะมันเดินกินแล้ว
อ๋อ
มันเมื่อยมันก็นอน
ครับผม แต่ถ้าอยู่ในคอกอาจจะไม่ได้นอนเนาะ
แต่ นอนแต่มันเครียดไง
มันแฉะมันอะไรเนาะ
มันแฉะครับมันกิน มันนอนเหมือนกันแต่มัน ไม่เห็นมันอ้วนอ่ะผมลองปีหนึ่งอ่ะเต็มอ่ะ
ครับผม อ๋อ
มีแต่ผมอ่ะ
คือลองมาแล้ว1 ปี
ครับ
ขังคอกอย่างเดียว
ขังคอกอย่างเดียว
เลี้ยงรถเลี้ยงหญ้า2รถก็ไม่อ้วน
ครับ ตอนนั้นผมเสริมไอ้นั่นด้วยนะ เสริมรำอ่ะ
โอ้
เสริมรำ คลุกกับกากน้ำตาลอ่ะ
ครับผม
ไม่ไหว
ดูแลอย่างดีเลยนะ
ไม่ไหว
แต่ก็ไม่อ้วนให้
ไม่อ้วน
ลองแล้ว1 ปี
ลองแล้ว1 ปี
จากนั้นมาไม่ลองแล้ว
ไม่ลองอีกเลยแล้ววัวเป็นโรคด้วย
อ๋อโรคอะไรครับคุณอา
ตอนนั้นมันเกือบ
เกือบ
เท้าเปื่อยอ่ะ
อ๋อ
อยู่ในคอกตลอด
ครับผม
แค่ปีเดียวนะ
แสดงว่าอยู่ข้างนอกคอก
จาก ที่เขาหว่านตอนลงหว่านแล้วก็ไปถึงหน้าเกี่ยวข้าวแค่นั้นเอง
ครับ ระยะเวลาสั้นๆเองนะ
นั่นน่ะระยะประมาณ5 เดือนน่ะ
ครับผม
ดูมันเป็นเท้าเปื่อยได้อะ ผมเลยทุกวันผมไม่เคย ให้อยู่คอก
ครับผม
ฝนตก สาเลิกฝนเมื่อไหร่ผมก็เอาออกเมื่อนั้น
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
<laughs>
ฝากถึงคนเลี้ยงวัวเนาะ
ครับ
อย่าขังคอกนานเนาะ
ใช่ ถ้าฟังคอกนานต้องให้คอกมันสะอาด
ครับผม
อย่าให้มีพวกขี้อยู่ถ้าอยู่อย่างนี้แฉะแน่นอน
ผมว่ายากแหละยากมาก
<laughs> ต้องทำความสะอาด
ใช่ครับ
ต้องเทพื้น แต่เทพื้นมันจะเสียเล็บอีกเหรอ
อย่างนั้นอีก
นั่นแหละถึงว่า มันก็
ของคุณอาไม่ได้เทพื้น
ไม่
พื้นดินเลย
พื้นดินเลยครับ
ครับผม แต่ว่าแห้ง 100% เนาะ
แห้ง
ครับผม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับคุณอา
เอาวัวเข้าคอกผูกตามที่วาง หญ้าให้ครับ
อ๋อผูกเป็นจุดๆเลย
ครับ
ครับผมอู้แต่ว่าวัวสวยมากเลยนะ อู้ หญ้ากับฟางจริงๆ
ใช่ครับ ไม่มี หัวอาหารมาเสริมหรอก
ครับผม
แม้แต่รำก็ไม่มี
โอ้ตูดเป็นตูดเลยนะ
<laughs>
<laughs> โอ้ผู้ชมครับดูวัวของคุณอานะครับดูท้ายมันสิครับป๊อด
ถ้าสมัยที่มันมีราคาก็ น่าจะหลักสี่นะครับ
ผมว่าถึงแน่นอน เพราะวัวมันไม่ได้ขี้เหร่นะ
ใช่ครับตัวนี้น่าจะถึงหลัก
ผิวพรรณดีมากเลยเนาะ
ครับ
ตูดแน่นทุกตัวเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือข้อดีของการสังเกต1 ปีเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ผิดเลยเนาะ
ที่ลองผิดลองถูกมา
โอ้โหผู้ชมครับเห็นแล้วรู้สึกว่าภูมิใจแทนนะ เลี้ยงวัวได้
แต่ก่อนก็ปลูกหญ้าเนเปียอะไรเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แต่มัน ดูไปมันเหมือนกับ สู้ คนโบราณเขาก็ใช้แต่หญ้า พื้นบ้านของเรานี่หญ้าธรรมชาติของเรา
ครับผม
วัวก็อ้วนเหมือนเดิม
ครับผม
แต่โรคก็มีที่มันติดต่อกันก็มี
อันนั้นคือธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติของมันครับ
ครับผมแต่ว่าการกินการไรนี่คือโบราณเลย
โบราณครับ
ผูกให้กินข้างนอกเกี่ยวให้กินบ้าง
ครับ
ครับผมแต่สุดท้าย เกี่ยวไม่เท่ากับผูกข้างนอกเนาะ
ใช่
เท่าที่สังเกตอีกคุณอาคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
มันเป็นเพราะ มันไม่ได้เล็มหรือมันไม่ได้เดิน ระอากาศถ่ายเทของมันมั้งถ้าอยู่ในคอกมันแฉะมันเครียด
ครับผม
มันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเนาะ
ครับผม
เหมือนกับคนเนี่ยจะอยู่กับที่มัน <laughs> อยู่ได้ไหม
แต่ผิวพรรณสวยมากเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ มันก็ต้องถ่ายพยาธิครับ3 เดือนถ่ายครั้งหนึ่ง ฉีด
อ๋อฉีดยา
มาฉีดเอง
ฉีดเองด้วย
ครับ อันนั้นก็
อ๋อ
ของยาของอะไรเลยครับ
ครับผมนานไหมกว่าจะเรียนรู้วิธีการฉีดยาเนี่ย
ไม่แต่ก่อนผมเป็น ที่อยู่บ้านเก่าก็เคยเป็น แพทย์อาสาอยู่
อ๋อ
เป็นหมออาสา
ครับผม
ก็มาอยู่นี่ก็ มาทำงานก่อสร้างก็เลี้ยงวัวไปเรื่อย
โอ้ไม่ธรรมดาเนาะ
ๆครับ
ครับผมแสดงว่าก็พอมีความรู้ระดับหนึ่งครับผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบสังเกตด้วย
ครับ ใช่ครับ
จุดแข็งก็คือตรงนี้เนาะเป็นคนที่สังเกต
ใช่ เราต้องสังเกตดูว่าวัวเวลามันเป็นไข้ มูกมันจะไหล
น้ำมูกไหล
ใช่เป็นไข้เป็นอะไรเราก็ ธรรมชาติที่ พวก ปู่ย่าตายายเขาจะเอาพารากับไอ ยาพารากับ น้ำส้มให้มันกิน
น้ำส้มคนน่ะ
ครับน้ำส้ม
อ๋อ
ก็พารา4 เม็ด
ครับผม
ต่อครั้ง
ครับผม
วันหนึ่งใช้แค่ครั้งเดียว
อืม
หรือถ้าเป็นมากก็2
รู้เรื่องเลย
ครั้งครับ
ครับผม
เช้าเย็น
ครับผมแล้วเคยให้กินสมุนไพรกินอะไรบ้างไหมครับ
กินบ้างครับ
กินอะไรครับคุณอา
กินบอระเพ็ดครับ
บอระเพ็ด
ใช่
ช่วยอะไรครับบอระเพ็ดเนี่ย
มันเป็นยาขับถ่าย
ครับผม
เป็นยาถ่ายพยาธิถ่ายอะไรในตัวเลย
บอระเพ็ดนี่แหละครับ
ใช่ครับ
ให้กินสดๆเลย
ให้กินสดเลย
ครับผม
คือเราต้องกรอกให้มันกิน
อ๋อ
มันให้มันกินมันกินหรอกต้องกรอก
ครับ ครับผม
ตัดเป็นค่อนๆแล้วก็
อ๋อ
กรอกให้มันกิน
ครับผม